เชิญครับตรงนี้เลยครับ
ก็ไม่เคยเอามาพูดสะท้อนนะคะ จริงๆแล้วชื่อวรรณค่ะ วรรณมาเป็นครั้งที่ 4 ละ แต่ว่า บางช่วงก็มาได้แค่วันเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ในความรู้สึกก็คือในแต่ละครั้งอะแตกต่างกันไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็น รอบพื้นฐานเหมือนกันก็ตาม คือถ้าเป็นรอบอื่นเนี่ย ก็ต่างกันกับรอบพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ในระหว่างรอบพื้นฐานก็ไม่เหมือนกัน ก็คือแค่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบว่า มันแต่ละรอบมันมีความต่าง แล้วเราก็จะได้อะไรที่ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็แค่ชวนว่า ลองมาอีกค่ะ จะดีขึ้นค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่เข้ามา4ครั้งแล้วที่ภูเก็ตมา5ครั้ง เดี๋ยวเชิญอีกนะครับทีนี้จะเชิญอย่างนี้ครับว่าท่านที่เคยมารุ่นนี้แล้วบางทีแบบเอ๊ะถ้าจะสมัครมาอีกเวลาโทรมา มันจะคิดเรื่องมันต้องจ่าย รุ่นครั้งละ400บาทอะไรเงี้ยถ้าท่านโทรมาไม่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ อยากจะเข้ามาฟังอีกรุ่นไหนก็แล้วแต่บอกว่าอยากจะเข้ามาฟังอาจารย์อีกนะครับบอกกันเลยครับบอกว่าคุณสาย นะครับ แล้วเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง สิ่งสำคัญที่ท่านอาจารย์อยากจะให้ก็เหมือนกัน คุณพี่เขาพูดอะคือมาฟังแต่ละครั้งไม่เหมือนกันคำว่าไม่เหมือนคือเราอะที่ได้รับขึ้น มันเคลื่อนสภาวะมันเคลื่อนฟังแล้วซ้ำเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนสิ่งนั้นน่ะสำคัญกว่า นะครับอย่างนั้นมาได้ตลอด ปีนี้เหลือ กี่ครั้งเนี่ย2ครั้งเองใช่ไหม <coughs> แล้วยังเหลือที่สถาบันอีก งั้นก็ติดตามกัน ท่านอื่นจะมีออกมาแชร์ไหมก่อนที่ท่านอาจารย์จะมา